นายทุนจีนค่ะคลองห้วยขวางเขาบอกตอนนี้
อ่าใครอ่ะ อ่า
อ๋อ
ห้วยขวางเนี่ยจะเป็นไชน่าทาวน์อยู่แล้วนะคะ
คืออันนี้ต้องบอกว่าทีมข่าวของเราเนี่ยไปไปสำรวจมาโดยเฉพาะเลยนะ
เหรอ
คุณโป้งคุณโป้งสุวิพัฒน์
เออ
คือมันมีข้อมูลก่อนหน้านี้ก็คือกรณีกระแสในโลกโซเชียลในทำนองที่บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดหากพรรคก้าวไกล
ค่ะ
มาเป็นรัฐบาลนี่นะเดี๋ยวระวังนะจะมีการเปิดทางให้ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาตั้งฐานทัพในไทยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางพรรคก้าวไกลเขาก็ปฏิเสธแล้วนะครับเขาบอกว่าเนี่ยยังไง ประเทศไทยก็ต้องมีอธิปไตยเป็นของตัวเอง
คุณวิโรจน์ก็บอกว่าที่
ครับ
ใช่
น่ากลัวกว่าสหรัฐนี่คือในทุนจีนจีน
ใช่
เออ
เทา
อ่า
อ่า
คุณวิโรจน์นี่ซัดเลย
ว่า
อุปทานหมู่กลัวอเมริกาจะแทรกแซงแต่เก้าปีดันปล่อยให้จีนเทามาแทรกซึมเออคุณวิโรจน์ซัดเลย
อ่า พอพูดถึงจีนปุ๊บผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็เลยไปสำรวจดูว่า แถวแถวบริเวณย่านห้วยขวางแล้วก็ที่ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญเนี่ยเขาบอกว่ามี ร้านอาหารจีนเนี่ยจำนวนมากเลยนะพี่แป๊ะนะ
อืม
น้องหยกเคยไปใช่ไหม
ห้วยขวางใช่ค่ะ
เขาจะมี แถวห้วยขวางแถวรัชดาพี่แป๊ะไปบ่อยเนี่ยแถวรัชดา
นี่
เออผมก็นานๆทีคุณบรรจงเออมัน
ฮะ เหรอ
ไปไปกินข้าวอะนะ
ใช่ใช่ไปกินข้าวไปพบปะเพื่อนฝูงแถวนั้น
เอาไปกินข้าว
แต่
นานๆ
อ่า
จะจอดรถยากหน่อยเพราะว่าร้านเขาจะเนี่ยอยู่
ที เออ
เขาบอกว่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวหม่าล่า
ชิดๆกับริมถนนนะ
อืม
นะหม่าล่าแล้วก็มีร้านอื่นๆนะฮะร้านนวดอ้าวนี่ละ
นี่นี่นี่บรรจงไก่ทอดคุณไปทำธุรกิจอะไรไก่ทอดเนี่ย
วันก่อนอย่าเพิ่งจะผ่านไปร้านเนี้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เหรอ
คุณนะว่าแต่ผมเนี่ยคุณไปทำธุรกิจเลยเนี่ย
ไม่ใช่ร้านผม
อ๋อเหรอ
นี่บรรจงไก่ทอดเห็นจ่าๆเลย
เออร้านคนอื่น
วันนั้นผ่านแล้วว่าจะแวะลงไปซื้ออุดหนุนพี่จงแล้วหน่อยเนี่ยแต่จอดรถไม่ได้
เออเนี่ย เออ หม่าล่าหม้อไฟนะครับ
อ่ะยังอะไรยังไงต่อ
คือเขาบอกว่าเนี่ยมันมันเป็นร้านที่ สืบไปสืบมาเนี่ยเจ้าของจริงๆเนี่ยไม่ใช่คนไทยก็คือเป็นคนจีนนะมาเปิดร้านนวดร้านแลกเปลี่ยนสกุลเงินโรงเรียนสอนภาษานะครับร้านอาหาร แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวจีนก็มาใช้บริการกันนะครับเจ้าของร้านข้าวแกงในย่านห้วยขวางซึ่งเป็นคนไทยบอกว่าเนี่ยขายอยู่แถวนี้มานานกว่าสิบปี ซึ่งช่วงแรกร้านอาหารจีนและคนจีนเนี่ยยังไม่เยอะเท่านี้แต่มาเริ่มเยอะหลังช่วงจากที่โควิดเริ่มซาซึ่งร้านอาหารที่เปิดแถวนี้มีทั้งที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายแต่ส่วนมากเนี่ยจะผิดซะมากกว่า
เอา
โดยการจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
นั่นไง
ตำรวจก็เลยไม่ทำอะไร
เออ
แม้ว่าจะมีประชาชนโทรไปแจ้งตำรวจ
อืม
คนที่อาศัยอยู่ย่านนี้ก็รู้ปัญหานี้ดีแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ส่วนพฤติกรรมของคนจีนที่มาเปิดกิจการที่ห้วยขวางจะใช้วิธีการเอานอมินี
อืม
เอานอมินีเนี่ยมาเปิดร้านเอาชื่อคนไทยมาเปิดร้านนะครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย เจ้าของตัวจริงเนี่ยเป็นคนจีนนะครับเราเรียกว่าครองละครองย่านนี้เนี่ยนะครับอยากให้มีหน่วยงานมาจัดการปัญหานี้อย่างจริงจังเพราะเกรงว่าอนาคตย่านนี้จะถูกคนจีนยึดแย่งที่ทำกินเพราะตอนนี้ร้านของคนจีนย่านห้วยขวาง ยืนยันว่ามีเกือบห้าสิบร้านและส่วนมากผิดกฎหมาย มันจะมีกิจการบางอย่างที่เขาสงวนไว้สำหรับคนไทยใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าพวกนี้ก็จะใช้ชื่อคนไทยเนี่ยบังหน้า
อืม
ไม่ได้เป็นเจ้าของจริงนะฮะแต่ว่าเจ้าของตัวจริงก็คือคนจีนนี่นะฮะ
อ่า
เวลาพูดถึงเรื่องทุนจีนหรือว่าแบบจีนเทาอะทำไมจะต้องมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
แล้วไง อืม อืม นั่นแหละสิ
อ่า
ผมจะถามคุณเนี่ย
ครับ
คุณรายงานข่าวชิ้นนี้ไปเนี่ย แล้วยังไงต่อมันจะเกิดอะไรต่อ
ฮะ
เนี่ยรายงานข่าวว่าเนี่ย
<laughs> ก็เมื่อสักครู่พี่แป๊ะบอกว่าเนี่ย อะไรอ่ะ
ฮะ
คุณวิโรจน์โพสต์ว่าอะไร
ก็เก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยกลัวแต่อเมริกาจะมา อะไรนะ
กลัวอเมริกาจะมายึดครองแต่ว่า
ยึดครองเก้าปีที่ผ่านมา
ครับ
ปล่อยให้จีน
มีนายทุนจีนสีเทามาแทรกซึม
แทรกซึม
อ่าก็นี่ไง
เออ เออแล้วแล้วไงแค่นี้เหรอ
ครับ
ร้านบางร้านเนี่ยเขาบอกว่าเสียเงินเสียทองกับตำรวจ
ครับ
คือพูดจบก็อยู่แค่นี้เหรอ
อ้าว
<laughs> เออ
<laughs> ยังไงไม่ดำเนิน
คือ เราก็เป็นสื่อเราก็รายงานตามข้อเท็จจริงที่ที่มันปรากฏ
อ่า
ส่วนคนที่มีอำนาจหน้าที่ในการไปจัดการเนี่ยมันอยู่ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาผมจะไปทำอะไรเขาได้
อ๋อ
ค่ะ
ผมจะไปกระชากเขาลงมาจากเก้าอี้ได้
เออ <laughs>
อ่ะสิ่งนี้อยู่ที่ห้วยขวางนะคะสิ่งนี้อยู่ที่ห้วยขวางบอกลอยๆนะคุณผู้ชมอ่ะก่อนจะไปข่าวถัดไปนะคะทีมงานแจ้งมาแล้วว่าวันนี้สวเปียกมานะคะคุยทะลุดราม่ามายืนยัน
<laughs> เออ ครับ ออกมาใช่ไหม
confirm
อ่ะ
อ่าอ่า
ได้เจอกันแน่พี่เปียก
ค่ะ ค่ะ
ได้เจอกันแน่วันเนี้ยอ่า
พอพูดอย่างนี้เดี๋ยวเปลี่ยนใจไม่มาแล้วเนี่ย
โอ้ โห
<laughs>
อ่ะ
เออ